มีแต่อาหารแซ่บแซ่บบ่จันดีแซ่บ
เอ้ งอกูก็เยอะว่ากูเข้าข้างมึงกูนั่ง
เหล้าขาวก็มีเออนั่นก็มี สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อทุกคนที่กำลังติดตามและก็รับชมช่องสาวนิ้มอยู่ตอนนี้ก็ขอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนสายๆเนาะตอนสายมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทั้งเลิกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮิรนนะแต่มื้อนี้นะแม่น้องจันดีเพิ่นโซนเฮ็ดตาเป็ดกินนะทุกคนเพราะว่าลุงจันดีเพิ่นจะมาทุกคนเลยเนาะเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดเลิศแปลงอยู่เฮิรนแม่น้องจันดีทุกคนไปะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนเลยเฮ็ดเลิศแปลงครั้งแรกเนาะมันละเป็นนั่นเลยเพราะว่ามีมีผู้เคยเฮ็ดนั่นทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยตอนนี้เราก็มาเฮิรนแม่น้องจันดีพี่ละทุกคนเลยพาเดี๋ยวเฮ็ดอยู่โคกินอยู่แต่พี่นะทะละนั้นอยู่เป็ดกะกินพอหน่อย <laughs> กินขนมเจ้าแก้วกินขนมเจ้าแก้มปรุงสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีปะลุง
กินขนมว่าไม่ได้อยู่ไหนมีฟ้าใสกะสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีปะลุง
ฟ้าใสเยอะอายๆแต่ฟ้าใสยังมีคุ้นเคยกับกองอือน้อยมาน้อยเจ้าน่ะเชื่อไหมเจ้านะ
ดูนอก
ทางแม่น้องจันดีก็จะเฮ็ดกินพอเด้อ
สบายดี เอฟ ซี สนิมอันนี้นะซีนหมูป้าคือ เอฟ ซี ถามแล้ว บี ดี เอส ส้มบ่ บี ดี เอส ส้มพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> คือต่ออันเฮ็ดกินสู่ลุงฮักกินนะลุงฮักเพิ่นมายามมื้อนี้หาไอ้กินท่าเพิ่นเพิ่นทะละมาฮอดดอก
นี่เฮ็ดแล้วเลิกกินนี่นะ
อันนี้บ่อย่าปิ้ง
อือเออ
ปิ้งน้ำตก <laughs> ปิ้งน้ำตก
<laughs> แบบนั้นละแซ่บปิ้งสุกหลายกับพี่แซ่บพี่ซีน
ละลายเนาะ
อืม
อ่ะจักแซ่บจักบีแซ่บได้สู่อันนั้นแขก
มันแข็งเนาะอืมอันนะ
นี่คือตอนสดๆนะ
อืมตอนสดๆนะแซ่บ
แล้วตัวมาใหม่สดๆกันบ่เขาจะได้ทันลงมา
แม่นกินทอดซีนนี่กะอันนั้นล่ะยังเฮ็ดเลือดแตงอยู่
แต่งตั้งห้าไม่ไหลไม่นุ่ง
ได้แล้วว่าผู้อันนั้นเลิกกันเลือดแปลงกะ
<laughs> ใช่ไหม
มีมีผู้เส้นจักคน <laughs> ผู้เคยเฮ็ดกะเขาบิว่างเนาะเขาบิอยู่
<laughs> แม่
มีแต่สนิมกับแม่น้องจันดีจักมันสิรอดหรือบ่รอด
แซ่บแน่นอน
<laughs>
<laughs> แซ่บแน่นอน
ถ้าบิลองเฮ็ดกะมันกะบิเป็น
ก็
อืมลองเฮ็ดลองเบิ่งเทื่อนี้เผื่อเทื่อหน้ากะสบายบ่ต้องเฮอเพื่อเฮ็ดเฮ็ดกินเองโลดเดี๋ยวมาปรุงน้ำมันพี่หลวเขาว่านะคันโตแม่น่ะสามห้าน้ำสามเอ้ย
อืมปลาสาม
น้ำปลาสามเลือด <laughs> น้ำปลาสามน้ำมันน้ำท้านะห้า เน้นเปะผมนี่ ห้าโบก ห้าซ้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มื้ออื่นตัดเข้า
น้ำปลานะสาม อืม
มีแฟบไหม
หนึ่ง
ไม่ดีไม่มีแฟบบ่
อยู่ถงนั่นเลย
สอง
ผมเออ มีแฟบ มีเสียงได้
ฮอดฮะฮอดสามนะ
เทลงน้ำ คนให้มันเข้า คนให้มันเข้าเดียว
ตัวห้อยดิ
ตัวห้อยเห็นแต่อัน อันนะ เห็นแต่เกลือ นี่อยาก
น้ำห้าน้ำปลานะสามเดี๋ยววันนี้กาถ้าเอาเลิศทุกคนเลย ถ้าตรงเอาเลิศนะ ตอนนี้ก็เอาเลิศแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลกขนเป็ดอยู่แต่ทางนอกวันนี้กัน แม่น้องเจนดีก็เอาซีนเอาไปปิ้ง
ซีนเอาไปปิ้งซีนทอด
มันสูมันยาหอนละ
ที่นี่สาวกว้าง ไม่เจอได้ มาใหญ่ ดีตายเฉยเม็ดนี่ยังมีชีวิต <laughs> เลิศก็เอาหมดแล้วมีชีวิตเนี่ย
เป็ดคือไก่หนนะ น้ำมีถึงมัน
มันเป็นอุ่นๆ
ไข่กระปูอยู่ น้ำลายกระปู
มันคือเบียร์นั่นเนาะ คือเขาว่าจุ่มน้ำก่อนพอดี
มันยังเย็นบ่
เออ อือ
อือหือ
เป็ดหักปล่อยนี่เนาะ
อันนี้ก็แม่นบ่เป็ดอยู่บ่
อืม
จักโตสุลุมันพอดกก็ได้ เป็ดเฮาก็ลกหนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอามาอัน
มาล้างทำความสะอาดก่อน
เออแม่จะดีลงมือเอง <laughs> แจ็คเนเลยเรื่องปรุงก็ ลืมสูตรอีละ
คือมันขาวๆเลย
ลกหนแล้วแล้วก็ จี้นะทุกคนเอ้ย จี้คือหนโบมันร้อนแล้วก็เอามาล้าง แดดขนาด ทาง หน้าตีนบ้านนะเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเมื่อละเข้าค่ะ ได้วิวขนาดมาเฮินแม่น้องจันดี
ถามคนตอนนี้แดดดีเด้
ออกมาทางหลังบ้านนี่มีวิว งามทุกคนได้คอยไปทางเรือก็เห็นแต่ทงไห้ทางหน้า
จะมองข้าวหลามนี่เนาะปะเฮ็ดปะบ่อื่นปะ
มันข้าวหลาม เฮ็ดเฮ้ย
สีไหมสีข้าวไหม้ยัง
สีแล้วสุนะ
สีแล้ว
ยังยัง
มื้ออื่นเอ็ดปะ
ลุงจันดีก็มาฮอดละ สบายดี
โอ้สบายดีคนสวย
ไม่ได้เอาไม่ได้อันนั้นไปครับนะ
ตาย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 ปีนึงแต่จะเจอกันเจอกันสบายดีเด้อ
นี่
เอฟ ซี สาวนิ่มทุกคนทุกคน
มาคนเดียวบ่
แม่นแหละ ขี่รถมาแต่เวียงจันทน์แต่วานนี่คุณ
อ๋อ
หากันมาฮอดมื้อนี้
เออ
เฮ็ดกินท่านได้แล้วซ้ำ
ทางมัน ทางมันลำบากหลาย
เป็ดกะ อันนั้นแล้วละทุกคน แล่เนื้อแล้วล่ะ ทางแม่น้องจันดีกะซอยซีนซอยซีนหมู
อย่าจางหน่อยนึง
จางบ่
นี่คือชิ้นสดๆเลย
หาเฮาตู้เนาะ
แม่นข้างนอกเอาเสื้ออันนี้นะ แป้งนุ่งเกลือ
เดี๋ยวซอยตัวซุปก่อนเป็ดนี่ก็แล้วจากนั้นน้ำหลังแล้วจังโค่น้ำหลัง แม่จะดีซื้ออีละทุกคนเอ้ยเฮ้ยเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเช้านี้ไม่ค่อยเฮ็ด
ก็มีเคยเฮ็ดสัน
<laughs> มา มาบ่เลิกก็ได้ลองอันนั้นลองประสบการณ์เลย ประสบการณ์ใหม่ๆจักสิผ่านหรือบ่ มีเป็นก็ลองเฮ็ดลองเบิ่ง
เดี๋ยวมาซอยเนื้อก่อน ซอยเนื้อตาเป็ด บางก็ได้เนาะซ้ำเลือกก็ได้
จึงมันเลยเป็นแจ่วซีฟู้ดหรือบ่
เป็นอยู่ดอก
หนาวมันร้อนมัน งาน งานฟาว สายแล้วทุกคนเลยหิวข้าวแล้ว ซอยซีนไปก่อน ซีนเป็ดกะนี่ แม่จะนีซอยซอยอยู่ ทางคอยกะเกมเพชรเจียวซีฟู้ด
เฮ้ย มันท่านี่ เอาอันช่องหนู
เอาชิ้น
พอแล้วสุก
น้ำเย็นก็ไม่เซ็ตโป๊กนะ
นี่ทุกคนเครื่องที่เฮาเตรียมสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดนะมีกระเทียมแล้วก็ มะเผ็ด แล้วก็ หาผักชี ตอนนี้เราก็เสิร์ฟเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยทุกคนเสิร์ฟเกลือกับ น้ำตาลแล้วก็แป้งโน่ จะบ่หลายโพดบ่จักว่าแจ่วกัน
วันนี้แหละไอ้แจ่มเอ็ดไว้
โอ้ย พันบ่ผ่านเฮ็ดนี่ก็
ไปออกเขาละ โอ้ยจะเมา เขาแขน
ฮะ
เขาจะแม่มึงละเท่า
เลยว่าเพอเวียนจำเพอแล้ว
ถ้ากินข้าวกินขนมก็ได้แค้นละ
สำเนียงเจ้าซีมนั่นเหรอวะ ซีมเฮ็ดหลวงพระบางเอาอีก สองสองอันนั้นนะ คุณสองสองนะ นี่นะนะฮะ
แต่ วันนี้
สองสองนะ
อันอันนี้จะสอบก็แปดสอบ แต่แต่นี้หลัก
โอ้
ๆอันนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสี่สี่สอบ
เอมันเต็มหมดเลยสภา
สี่สี่ห้า
แล้วเจ้า
ถ้าให้เปิ้ลให้เปิ้ล
เออเอ็ดนะตัวเป็ด เออเขาเอ็ดอันนี้รับ ตาลูก
เต็งเอ๊ะ
บ่เท่ามาเอ็ดอยู่พุ่นละต้มอยู่พุ่นละตูหาอันหูขี้หูอยู่
พักระเบา
คือพักตะเหินที่หลัง
ได้จ้า
จำเป็นแล้วเนาะสีมันนะ
อืม เป็ดตัวไม่ใหญ่ไปเลยเป็ดแม่
ลืมอีกแล้ว กล้องนั่นนี่มากระเปิดบ่
อืม เอาไม่บีบมันจะบีได้บ่
ได้อย่างนั้นเนาะ
อืม
ทำนี้บ่หรือเสื้ออี
ก็มันแซ่บแล้วกัน
เชื่อหลายแซ่บหลายนะ พอเนาะ
เชื่อหลายก็ล้น
พอพอ โน่ละแซ่บละ ใส่สแปงโน่ได้พี่น้อง เสื้อเกินนี่ยามันเค็มเพราะว่าอัน น้ำนากาเอาซื้อพอแห้งนะ น้ำปรุงเลย ไปโคก่อนมานี่
น้ำไหลแล้วมันสิเค็มแต่ฮะก็ได้คือกัน
แหงกะบันบ่
อืม แต่กกระบันอยู่แต่ฮักสิเค็ม
ฝีมือเฮาบ่ผ่าน <laughs> อีพอจะดีคือเก่า
เอาโค่ยมาบัดนี้
บ่เจ้าเจ้าใส่อันน่ะสามห้าก็จริงอยู่บางเทื่อน้ำปลามันน้อยมันหลาย เจ้าใส่บ่เต็มบ่ล้นมันนะ
สองพอฮอด
พอแล้วครับ
เพราะว่ามันกระบันเลย
เอาอยู่ตู้เอาเลยล้างซ้ำ
แต่บ่ได้ใส่หยังมันก็ยังกระบันเนาะ
โอ้ย
ใส่ก็เลือดก็
เมื่อเราไปทาง เอาอันกินเมื่อก่อน
มันบักแค่สมัย
ไม่จันดี
ท้องท้องแล้ว
เจ้าโชคดี ไปแล้วไก่สิแค้นแล้ว บ่แค้นกับคักกับใส่ซ่องฟิตแล้ว
จุดจุดพอจันดีเชื่อโชว์ เชื่อสองปีสองแขน อืมงามเลย นี่ก็พอแล้วบัดอันว่างๆจึงลองเฮ็ดก็ได้
แน่
มันเป็นน้ำน้ำปลามันเกิดในตอนนี้
เป็นน้ำปลาบ่เสิร์ฟพี่เลอะหลายมันจึงมีกล้ามนะ
อืมน้ำปลา ฮะ
เสิร์ฟพี่เลอะหลายมันจึงมีกล้าม
ให้ความเค็ม เรือถ้าถ้ามีความเค็มแล้วแม่นแม่นบกกลาง
น้ำปลาหลายบ่
ต้องต้องเซอร์ตื่นอีก
อืม
สมมติว่าเจ้าเซ็ตอันนั้นน้ำปลาใส่บ่วงเนาะ
นี่ละกิ
บางเทื่อเจ้าก็ใส่เต็มบางเทื่อเจ้าก็ใส่บ่เต็ม
อืม
มันบอกอะไรเราแต่มันมันสำคัญตรงนี้
นั่งจะเจอแล้วห้อยอยู่นะ
มือไหม้
ดีที่สุดมันน้ำปลากาปลาหมึก
อืม
น้ำปลากาปลาหมึกมันเค็มกว่าหมู่
เออมีมีบอลหนังใช่บ่
มันเค็มกว่าหมู่
ยืนเอา
เบิ่งสาวย้ำเถอะอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
นั่งมานี่
มันสิตูดไปก็สิตูดบ่ไหว
ที่เราตรงนั้น
โอ้โอ้โอ้กระตูจัง
อืมแล้ว
เอาไหมเอาไหมครับ
งัดเข้า
ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเรียบร้อยเลิศแป้งกับบ่ผ่าน บ่กล้าม กล้ามกับกล้ามโพดเป็นซกเล็กพร้อม
ไปสมัครแล้วสมอง
บ่เนี่ยมันกามก่อนแล้ว
กามก่อนแล้ว
อืม
กามจนเป็นซกเล็ก
ไม่ได้ปรุง เพราะว่านั้นฝ่ายซอยซีนมันซอยบ่ทัน
ดู มีแต่อาหารแซ่บแซ่บบ่จันดี แซ่บ
เอาใจตัวไหม
บ้านนี้อยู่ในเลยเด้
งอกูก็เยอะว้าวกูเข้าข้างมึง
แล้วขาวก็ไม่เออนั่นก็ไม่ มาชิมบ้างเหรอ
ชุมนี้อายชาวบ้านเวงเจริญแล้ว
มึงเยอะเดียวอันนี้
อืม
ไอ้เย้เว้ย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  เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงแบบเป็นหมาแอะแอะกัน
เอาไปจันตัวซิมจะเอาไปทิ่มเหรอ ตัวซิมจะเอาออกเหรอ
ตัวซิป ตัวซิปอยู่ห้องเก็บไว้อยู่ห้องข้าวเล่น